หักหน่อไม้จ้ะ พาหักหน่อไม้สวนหลังบ้าน สิเค หักไปแกง ลึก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  มันขึ้นหลาย หักออกหักออก ป่าหลังบ้านด้วยค่ะ นี่ไง โอ๊ย หักหน่อไม้นี่มันเนาะ <laughs> เอ๊ะ อันนี้ป่าหน่อไม้ค่ะ สวนหลังบ้าน <laughs> หน่อไม้อเมริกาเนาะนี่เนาะ โอเค โอเค หักหน่อไม้ยามเช้านี่ได้บรรยากาศขนาดเนาะ <laughs> หักหน่อไม้แบบบ่ต้องหม่นป่าค่ะ <laughs> เพราะว่าหน่อไม้ปลูกเอง หักไปหักมาก็ได้แล้วนี่ สี